สวัสดีเช้าเช้าวันที่ 20 ธันวาครับ อันนี้มะเขือพวงครับ ทุเรียนผม นี่รดน้ำเมื่อวานครับ ช่วงนี้มะเขือพวงนี่ต้องพยายามรดน้ำให้เยอะนิดหนึ่งครับ ให้เพิ่มน้ำมา เพราะมะเขือพวงนี่มันต้องการน้ำเพื่อจะดึง นี่ก้านดอกนี่ ทุเรียนเสิงสางครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผสม 8 24 24 แล้วก็แคลเซียมไนเตรต 15 00 ครับ ทางดิน สูตรผมนะครับ ปลายใบต้องเอาออกครับเนี่ย ไม่เอาไว้ครับ เราจะเอาไว้กี่ลูก นี่มันมีประโยชน์ครับ ออกเยอะมากครับเนี่ย เอาออกครับ มันแย่งอาหารครับ ช่วงนี้เราช่วงมะเขือพวงนี้ต้องแต่งดอกคือแต่งปลายใบก่อนครับ แล้วมะเขือพวงใหญ่เราก็แต่งอีกรอบหนึ่งครับ ปลายกิ่ง ดอกสมบูรณ์ ปล่อยน้ำเต็มที่ครับช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ทุเรียนต้องการน้ำเยอะครับ บ่ายๆครับ ความชื้นต่ำ นี่ความชื้นปล่อยเมื่อวานแล้วครับ ไปเปียก ไฮโดรเจนช่วยดึงใบขึ้น มันเยอะเกินก็เอาออกครับ ดอก ดอก นี่รุ่นแรก เราเอาไว้ดูครับ จะอยู่ไม่อยู่ไหมเรื่องนี้ หยอกกันหลายหมาเนี่ย ระวังเพลี้ยไฟครับ ตัวนี้ไรแดงครับ เพลี้ยไฟกับไรแดง ต้องดูแลครับ ฉีดพวกไรแดง ฉีดเพลี้ยไฟ แล้วก็แต่งดอกไปเรื่อยครับ ดอกไม่สมบูรณ์เอาออกครับ กิ่งนี้เพราะว่าได้สองลูกนะครับ เอาไว้ ตัวนี้ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง อันนี้ใบ โอ้ น้ำ ใบออก แขนงก็มีครับ ออกพร้อม แขนงออกพร้อมดอก เขาว่าแขนงออกพร้อมดอกมันจะทำให้ดอกแข็งแรงใช่เปล่า ผมไม่รู้นะ ก็ลองมาดูปีนี้ แขนงออกพร้อมดอกก็ดู ต้นตายก็แซม อากาศมันก็แปร บางวันก็หนาว บางวันก็ร้อนครับเนี่ย โอเคครับ ยอดมันแตกอยู่ครับเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ